ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ สวนทางนิพพาน ของท่านศาสตราจารย์พิเศษเสฐียรพงษ์วรรณปกราชบัณฑิต อี พี ที่สิบ เรื่องที่สิบหก สิ่งที่เป็นมงคล สมัยพุทธกาลว่ากันว่าเทวดาเข้าไปทูลถามพระพุทธองค์ว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นมงคล พระพุทธองค์ได้ตรัสมงคล สามสิบแปด ประการให้เทวดาทราบ พุทธดำรัสตอบของพระองค์ มีบันทึกในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า ในชื่อว่ามงคลสูตร ปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราท่านมีคำถามว่า เทวดาจริงๆหรือที่ไปถามพระพุทธเจ้า ก็ตอบอย่างปุถุชนคนธรรมดาเช่นกันว่าอาจเป็นเทวดาจริงก็ได้ หรือเป็นเทวดาโดยสมมุติ เช่นพระราชามหากษัตริย์ก็ได้ คำตอบแรกก็มีหลักฐานยอมรับ เทวดาเป็นสัตว์โลกหรือ being ชนิดหนึ่ง อยู่ในสุคติภูมิ เป็นสัตว์ที่เสวยผลบุญผลทานที่ทำไว้ในโลกนี้ ตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดามีอยู่จริง พระคัมภีร์พระไตรปิฎกรับรองอยู่ ที่คนธรรมดาอย่างเราไม่รู้ไม่เห็น เพราะไม่มีญาณวิถีที่จะติดต่อสัมผัสได้ แต่พระอรหันต์ทั้งหลายท่านรู้ท่านเองด้วยญาณวิถีของท่าน ถามต่อไปว่า คนไม่รู้ไม่เห็นก็มักถามมากเช่นนี้แหละ ถ้ามีจริงแล้วอยู่ที่ไหน ตอบว่าอยู่ที่เทวโลกคือโลกของเทพ ถามอีกว่าโลกของเทพอยู่ที่ไหน ตอบว่าก็อยู่ที่โลกของเทพ ซึ่งไม่ใช่โลกของมนุษย์นั่นแหละ ยิ่งถามมากก็ยิ่งสับสนมาก เอาเป็นว่าโลกของเทพนั้นเป็นมิติหนึ่ง ซึ่งไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า มันอาจซ่อนๆอยู่ในมนุษย์โลกนี่แหละครับ เหตุผลที่สามารถยืนยันได้โดยไม่ต้องอธิบายก็คือ พระพุทธองค์ตรัสว่าสัตว์โลกมีหลายชนิด คือมนุษย์ สัตว์เดรัจฉาน เทพ พรหม นรก เปรต อสุรกาย สองประเภทแรกมองเห็นด้วยตาเปล่าอยู่ในมิติเดียวกัน จึงเห็นกันได้ทั้งๆที่เป็นคนละโลก แต่นอกนี้มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอาจจะซ่อนๆอยู่ที่ไหนสักแห่ง ถ้ายอมรับว่าสัตว์เดรัจฉานมีอยู่จริง ต้องยอมแน่นอนเพราะมองเห็นนี่ครับ สัตว์โลกชนิดอื่นก็ต้องมีอยู่จริง เพียงแต่ตาเรามองไม่เห็นแค่นั้นเอง การจะปฏิเสธว่าไม่มีไม่เชื่อเพราะข้ามองไม่เห็นนี่หว่า ก็เป็นวิสัยของคนไม่ฉลาด ก็คือคนโง่นั่นแหละ ครับ จะเป็นเทวดาหรือไม่ที่มาถามพระพุทธเจ้าไม่ใช่ประเด็น ประเด็นอยู่ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสอธิบายมงคล สามสิบแปด ประการไว้แล้ว มงคลคือเหตุแห่งความเจริญที่จะพึงกระทำพึงพัฒนาให้เกิดมี เมื่อพัฒนาให้เกิดมีในตนแล้วก็จะอำนวยสิริมงคลให้แก่ผู้นั้นเอง โดยไม่ต้องไปสวดอ้อนวอนขอร้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นมงคลของพระพุทธองค์จึงเป็นมงคลภายใน มงคลอันเกิดจากการกระทำ มิใช่มงคลภายนอก มงคลที่คิดเอาว่ามันน่าจะเป็นมงคล ชาวบ้านทั่วไปคิดเอา โดยยึดเอาเสียงว่าเงินทอง ใบเงินใบทองฟังคล้ายเงินทอง เสียงว่ายมใบมะยมฟังเหมือนนิยม เป็นต้นว่าเป็นมงคล มงคลอย่างนี้ท่านเรียกว่ามงคลของนักคิด คือคิดเอาว่าเป็นมงคล หาใช่มงคลแท้จริงไม่ เทวดาเข้าไปทูลถามพระพุทธองค์ว่า เหล่าเทพเทวามหาฤทธิ์ผู้สถิตวิมานแมนแดนสุขี ทั้งมนุษย์ในมหาปฐพี ต่างสงสัยอะไรดีเป็นมงคล ข้าพระเจ้าขอปุจฉาตถาคต ให้ปรากฏแจ่มแจ้งทุกแห่งหน อะไรคือมงคลเลิศประเสริฐล้น เผยยุบลให้กระจ่างสว่างใน ฝ่ายองค์พระมุนินชินสี เผยวจีพิปรายหายสงสัย การทำดีทางกายวาจาใจ คือสิ่งให้ผลเห็นเป็นมงคล ห่างคนพาลสันดานชั่วมั่วทางผิด คบบัณฑิตคนดีมีกุศล ยกย่องคนควรยกย่องประคองตน เป็นยอดยิ่งมิ่งมงคลอุดมดี อยู่ถิ่นฐานเหมาะสมอบรมตน มีกุศลเสริมสร้างปางก่อนกี้ ดำรงตนชอบทางอย่างเมธี เป็นยอดศรีมงคลอุดมคุณ เป็นผู้คงแก่เรียนเพียรศึกษา ศิลปะวิทยาพาเกื้อหนุน พูดจาดีมีวินัยล้ำช่วยค้ำจุน เป็นยอดบุญยอดยิ่งมิ่งมงคล อีกเลี้ยงดูพ่อแม่ยามแก่เฒ่า ลูกเมียเราบำรุงให้ไม่ขัดสน การงานทำไม่คั่งค้างเป็นกังวล เป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญดลสวัสดี บำเพ็ญทานประพฤติธรรมสุจริต สงเคราะห์เราญาติสนิทให้สุขี ทำการงานบริสุทธิ์ในยุทธวิธี เป็นยอดสียอดผลมงคลชัย งดจากบาปท่วนทั่วสิ่งมัวหมอง งดเครื่องดองของเมาไม่เข้าใกล้ ไม่ประมาทในธรรมประจำใจ เป็นยอดยิ่งมิ่งหทัยมงคลดี คารวะนอบน้อมค้อมสิโรธ มีสันโดษรู้จักใช้ปัจจัยสี่ กตัญญูรู้คุณหนุนคนดี ฟังธรรมตามการมียอดมงคล อีกอดทนเต็มเปี่ยมเสงี่ยมสงบ มันเข้าพบสมณะประเสริฐผล สนทนาธรรมกาละดล ยอดกุศลยอดยิ่งมิ่งมนุษย์ มีเพียรเครื่องเผากิเลสเหตุมัวหมอง มีชีพครองพรหมจรรย์อันวิสุทธิ์ เห็นสัจจะอันประเสริฐเลิศวิมุตติ แจ้งนิพพานอันสูงสุดยอดมงคล จิตไม่ไหวไม่เศร้าเคล้ากิเลส อันเป็นเหตุให้จิตคิดหมองหม่น จิตเกษมปลอดภัยไร้กังวล ประลุดลมิ่งขวัญอนันต์นาน มงคลธรรม สามสิบแปด ประการนี้ ใครทำได้ทำดีทุกสถาน จะมีชัยชำนะทุกประการ ดลบันดาลยอดยิ่งมิ่งมงคล ครับ โปรดอย่าลืมว่ามงคล สามสิบแปด ประการของพระพุทธเจ้านี้ เป็นมงคลของนักธรรม ทุกข้อจะต้องลงมือกระทำด้วยตัวเอง จึงจะบันดาลสิริมงคลแท้จริง เรื่องที่ สิบเจ็ด คาถาศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธ เล่ากันมาว่าในสมัยรัชกาลที่ห้ามีการทำทางรถไฟผ่านดงพญาไฟ ท่านผู้อ่านทราบไหม ดงพญาไฟสมัยโน้นก็คือดงพญาเย็นสมัยนี้ ที่สมัยโน้นเรียกว่าดงพญาไฟก็เพราะในดงทึบแห่งนี้เต็มไปด้วยพยันตรายต่างๆนานา ไม่ผิดกับเดินเข้ากองไฟ พูดง่ายๆว่าคนที่เดินทางผ่านดงแห่งนี้น้อยรายจะรอดชีวิต ไม่เสียชีวิตเพราะไข้ป่าก็เพราะถูกสัตว์ร้ายเช่นเสือสิงห์กระทิงแรดกัดหรือไล่ขวิดจนสิ้นชีวิต ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือผีครับ ผีดุเอามากๆ เล่าว่าเจ้าหน้าที่และคนงานที่สร้างทางรถไฟถูกผีหลอกหลอนเป็นไข้หัวโกรนตามๆกัน เจ้าหน้าที่และคนงานก็หาวิธีแก้เคล็ดคือเอาพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ห้ามาตั้งไว้และประกาศว่าที่นี่คือแผ่นดินของพระเจ้าแผ่นดินนะครับ พวกเราได้รับพระบรมราชานุญาตมาสร้างทางรถไฟ เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าฟ้าและเจ้าแผ่นดินท่านสั่งก็ไม่ควรขัดขืน หรือทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อพระองค์ นั่นแหละครับค่อยสะดวกขึ้นอีกหน่อย แต่ก็อย่างว่าพวกผีพวกเปรตที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ หรือพูดง่ายๆว่าพวกอันธพาลก็ยังรบกวนอยู่ไม่เกรงกลัวต่อราชอาญาทำให้นึกถึงสมัยพุทธกาล พระสงฆ์องค์เจ้าที่นั่งบำเพ็ญสมาธิภาวนาอยู่ตามถ้ำ ตามโคนต้นไม้ในป่า ถูกผีหลอกจำนวนมาก หลายครั้งถึงแก่มรณภาพโดยไม่ทราบสาเหตุ ว่ากันว่าถูกพวกยักษ์เกเรทำร้ายเอา ท้าวเวสสุวรรณหัวหน้ายักษ์ทั้งหลายเกรงว่ายักษ์ที่ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัย อาจทำร้ายพระสงฆ์ที่นั่งสมาธิอยู่ตามลำพังในป่าเปลี่ยว จึงถวายมนต์แด่พระพุทธองค์ให้นำไปสวดให้พระสาวกฟัง และให้พระสาวกท่องมนต์คาถานั้นเพื่อป้องกันตัว เล่ากันมาว่ากระทาชายนายหนึ่งผ่านการบวชเรียนมาแล้วเป็นคนงานสร้างรถไฟคนหนึ่ง ถูกพวกผีหลอกในยามค่ำคืน จึงสวดมนต์เป็นการใหญ่ แต่ยิ่งสวดก็ยิ่งยุให้มันมามากขึ้น ไม่มีทีท่าจะกลัวอะไรเลย พลันนึกขึ้นมาได้ว่าสมัยบวชได้สวดคาถาบังสุกุลบ่อย จึงสวดคาถานั้นดังๆ เท่านั้นล่ะครับ ผีทั้งหลายที่กำลังย่างสามขุมเข้ามาก็แตกฮือหนีไปเลย เป็นที่อัศจรรย์ ตั้งแต่นั้นต่อมาเหล่าคนงานสร้างทางจึงเรียนคาถาบังสุกุลจากพิทิศคนนี้นำไปสวดโดยทั่วกัน คาถานี้ขึ้นต้นด้วยคำว่าอนิจจา จึงเรียกได้ทั่วไปว่าคาถาอนิจจา ความเต็มมีดังนี้ครับ อนิจจาวัตสังขารา อุปปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปสโมสุโข แปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีการเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความสงบสังขารเหล่านั้นได้เป็นความสุข ความหมายก็คือสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต มีวิญญาณครองหรือไม่มีวิญญาณครอง ซึ่งทางพระท่านเรียกว่าสังขารเหมือนกันหมด สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตามธรรมดา ต่อเมื่อคนเราบรรลุพระนิพพาน ซึ่งเรียกว่าดับสังขารเหล่านั้นได้นั่นแหละเป็นความสุข พูดอีกในหนึ่ง ผู้ดับสังขารได้คือผู้ที่ดับกิเลสทั้งปวงนั่นเอง ผู้ที่ดับกิเลสได้หมดย่อมมีความสุขอย่างยิ่ง สุขแค่ไหนผมไม่รู้ครับ เพราะยังดับกิเลสไม่ได้หมด ดับได้หมดแล้วจะบอกครับ ที่มาของคาถาบทนี้น่าสนใจครับ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานณสาลวโนทยาน ป่าไม้สาละของเหล่ามลกษัตริย์ พระอินทร์ หรือที่คัมภีร์พระพุทธศาสนาว่าท้าวสักกะเทวราชเป็นผู้กล่าวคาถานี้ แสดงความไว้อาลัยแก่พระพุทธเจ้า ก็เห็นจะต้องเล่าย้อนหลังไปอีกนิดหน่อยเพื่อความเข้าใจชัดเจน เมื่อพระชนมายุครบ แปดสิบ ปี พระพุทธองค์หลังออกพรรษาที่สุดท้ายแล้ว พระองค์ทรงรับคำอาราธนาของพญามารให้เสด็จดับขันธปรินิพพาน ทรงปลงอายุสังขาร คือกำหนดวันตายว่าอย่างนั้นเถอะ เป็นเหตุให้เกิดแผ่นดินไหว พระอานนท์จึงเข้าไปทูลถามพระพุทธองค์ว่าเกิดอะไรขึ้น พระองค์ตรัสว่าแผ่นดินไหวด้วยสาเหตุแปดประการ หนึ่งในแปดนั้นคือเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปลงอายุสังขาร พระอานนท์ก็รู้ทันทีว่าพระพุทธองค์ทรงปลงอายุสังขารแล้ว จึงทูลอ้อนวอนให้ทรงต่อพระชนมายุไปอีกหน่อยหนึ่งเถิด พระองค์ตรัสว่าสายไปแล้ว เราได้แสดงนิมิตโอภาสคือบอกใบ้ให้เธอตั้งหลายครั้ง แต่เธอไม่เก็ตเอง จากนั้นพระองค์ก็เสด็จมุ่งตรงไปยังเมืองกุสินารา สถานที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ทรงเสวยภัตตาหารมื้อสุดท้ายคือสูกรมัทวะที่นายจุนทะกับมารบุตรถวาย อาพาธก็กำเริบหนักแทบจะสิ้นพระชนม์ทีเดียว แต่ทรงระงับได้ด้วยพลังสมาธิ เสด็จมุ่งตรงไปยังเมืองกุสินารา ถึงป่าสาลวโนทยานอันเป็นสถานที่เสด็จประพาสของเหล่ามัลลกษัตริย์ รับสั่งให้พระอานนท์ปูอาสนะใต้ร่มสาละทั้งคู่ ระหว่างนั้นทรงโปรดสุภัททปริพาชกที่เข้ามาถามปัญหาข้อข้องใจ แล้วประทานอุปสมบทคือบวชให้แก่สุภัททะ ด้วยวิธีเอหิภิกขุ นับเป็นการบวชโดยพระพุทธเจ้าครั้งสุดท้าย หลังจากพระองค์ทรงงดการบวชเองมานาน ทรงมอบให้พระสงฆ์ทำการแทน สุภัททะจึงนับเป็นสาวกรูปสุดท้ายของพระพุทธเจ้า จากนั้นก็ทรงสงบนิ่ง ทรงเข้ารูปฌานที่หนึ่ง สอง สาม สี่ จนถึงอรูปฌานขั้นสูง คือเนวสัญญานาสัญญายตนะ แล้วทรงถอยลงมายังรูปฌานที่หนึ่งอีก แล้วก็เข้ารูปฌานที่สอง สาม สี่ ขณะจะก้าวพ้นรูปฌานที่สี่ ก้าวสู่อรูปฌานก็ดับสนิท ในระหว่างรูปฌานและอรูปฌานนั้นแล ที่เรารู้ว่าพระองค์เข้าฌานอะไรไปถึงไหนจึงดับสนิทนั้น เพราะพระอนุรุทธะเถระได้เข้าฌานตามพระพุทธองค์ แล้วได้บอกแก่พุทธบริษัททั้งหลายในภายหลัง เมื่อพระพุทธองค์ทรงดับสนิทแล้ว ท้าวสหัมบดีพรหมกล่าวคาถาแสดงธรรมสังเวชว่า สัตว์ทั้งปวงทอดทิ้งร่างไว้ในโลก แม้พระบรมศาสดาผู้ไม่มีใครเปรียบปาน ทรงสมบูรณ์ด้วยทศพลญาณ ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองยังดับสนิทแล้ว พระอนุรุทธะกล่าวคาถาว่า พระพุทธเจ้าผู้มั่นคง คงที่ไม่หวั่นไหว ทรงหมดลมหายใจแล้ว พระมุนีเจ้าทรงทำกาละ คือตายอย่างสงบแล้ว ระงับเวทนาได้ พระหทัยหลุดพ้น ทรงดับสนิทดุจเปลวประทีปดับฉะนั้น พระอินทร์ได้กล่าวคาถาว่า อนิจจาวัตสังขารา เป็นต้น ดังกล่าวข้างต้น ต่อมาในวงการพระศาสนาได้นำเอาคาถาบทนี้มาเป็นคาถาพิจารณาบังสุกุล พูดง่ายๆเป็นคาถาสำหรับปรงนั่นแหละครับ แล้วก็มีผู้ค้นพบโดยบังเอิญว่าคาถานี้ปราบผีได้ชะงัดนักแล กลับมาติดตามรับฟังสวนทางนิพพานของท่านศาสตราจารย์พิเศษเสฐียรพงษ์วรรณปกราชบัณฑิต จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ